สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นตัวอย่าง ในเรื่องถัดมากันเลยนะคะ ในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของส่วนผสมนะคะที่มีเปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอ่ะมาดูกันเลย ตัวอย่างที่ ห้า สาร A มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาร B มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์นะลูกนะ ถ้าต้องการนำสาร A มาผสมกับสาร B ให้ได้ หกสิบ ลิตร หกสิบ ลิตร และให้มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่เพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่าจะต้องใช้ปริมาณของสาร A และปริมาณของสาร B อย่างละกี่ลิตร เขาถามหาว่าใช้อย่างละกี่ลิตรนะคะอ่ะขั้นตอนแรกเลยเรามาดู สาร A กับสาร B เนี่ยเขาให้แต่อะไรลูก แอลกอฮอล์ส่วนผสมแอลกอฮอล์ที่เป็นเปอร์เซ็นต์มาใช่ไหมคะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าสาร A และสาร B เนี่ยมีอย่างละกี่ลิตรนะคะ มีอย่างละกี่ลิตร แต่เขารู้ว่าเมื่อเขาอะต้องการนำสองอันเนี้ยมาผสมกันให้ได้ หกสิบ ลิตร เพราะฉะนั้นเราไม่รู้นี่ว่า A กับ B มีอย่างละกี่ลิตร เขาจึงกำหนดให้ก่อนนะคะ ให้ X เป็นปริมาณของสาร A หรือเราจะบอกว่าให้ A ให้ A มีปริมาณ x ลิตรก็ได้นะคะ A มีปริมาณ x ลิตรก็ได้ ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่เราจะกำหนดเขียนยังไงก็ได้ให้เราเข้าใจนะคะ ให้ y เป็นปริมาณของ B หรือเราบอกว่าให้ B มีปริมาณเป็น y ลิตรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนำมาเขียนเป็นตาราง ทำไมถึงต้องนำมาเขียนเป็นตาราง เพราะมันจะได้มองเห็นได้ง่ายนะคะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ จะต้องมีการเปลี่ยนรูปของเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนยังไงเดี๋ยวมาดูอ่ะ ในตารางก็จะมีอะไรลูก ชนิดนะคะ ชนิดก็คือ A กับ B สาร A สาร B นะคะ มีปริมาณเพราะมันมีสองหน่วย ถูกต้องไหมลูก อันนี้เป็นลิตร และอันนี้เป็นร้อยละ เนี่ยคือที่เราจะต้องเขียนเป็นตารางนะคะ แล้วก็ปริมาณของสารที่มีแอลกอฮอล์ของผสม ซึ่งมีหน่วยเป็นลิตร อ่ามาดูกันเลย สาร A เราให้เป็น x นะคะ ร้อยละ สองเปอร์เซ็นต์ จากโจทย์ สาร A มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วปุ๊บปริมาณของสารที่มีแอลกอฮอล์เป็นลิตรนะคะ เราจะ เอาแอลกอฮอล์ ทำไมลูก คูณกับจำนวนลิตรนะคะ ซึ่ง เราเขียนใน ศูนย์จุดศูนย์สอง x ศูนย์จุดศูนย์สอง x มาจากไหน ศูนย์จุดศูนย์สอง มาจาก สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองส่วนร้อยนั่นเอง สองส่วนร้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ x ก็คือเนี่ยคูณกันอยู่นะคะ ส่วนผสมของเขาก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์สอง x สาร B ก็เช่นเดียวกันมี หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกส่วนร้อย หกส่วนร้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วก็ y นะคะ ต่อมาผสมสาร A และ B ก็เนี่ยจากโจทย์ A กับ B ผสมกันได้เท่าไหร่ลูก ได้ หกสิบ ลิตร นี่ไง ผสมสารของ A กับ B รวมกันเป็น หกสิบ ลิตร เราทราบ แล้วก็ได้ร้อยละของแอลกอฮอล์อยู่เพียง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง นะคะ ก็คือ สามจุดสอง ส่วนร้อยนั่นเองนะคะ ก็ได้ ศูนย์จุด ศูนย์สามสอง นะคะ คูณกับ คูณกับ หกสิบ นะคะ คูณกับ หกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตรงนี้มีใครงงไหมลูก อ่ะ เสร็จแล้วมาดูกันต่อเลยนะคะ ดังนั้นเราจะมีสมการ สอง สมการ สมการแรกจะมีหน่วยเป็นอะไรลูก อันเนี้ย หน่วยเป็นลิตรนะคะ หน่วยเป็นลิตร กับหน่วยที่เป็นแอลกอฮอล์อะไรลูก แอลกอฮอล์ผสมนะคะ แอลกอฮอล์ผสม อ่ะ มาดู เพราะเขาต้องการทราบว่า ต้องใช้ A และ B อย่างละกี่ลิตรนะคะ รวมกันนะคะ อ่ะ ให้ x บวก y ก็คือ A กับ B บวกกัน อย่างละกี่ลิตรไม่รู้แต่ว่ารวมกันแล้วได้เท่าไหร่ลูก หกสิบ ลิตรจากโจทย์นะคะ แล้วก็ ส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ส่วนผสมของแอลกอฮอล์ของสาร A สาร A ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกกับสาร B B คือ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ รวมกันแล้วเนี่ย รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งจุดเก้าสอง นะคะ ที่ผสมอยู่ อ่ะ ก็ได้เป็นสมการสองสมการ ทีเนี้ยในที่เนี้ย สมการที่สอง สมการที่สองเขาทำไมลูก เขาเป็นทศนิยม เพราะฉะนั้นจำได้ไหมที่เราเรียนไปแล้วหลักการของเขา ถ้าเป็นทศนิยมหรือเศษส่วนจะต้องทำการ เปลี่ยนแปลงนะคะ ด้วยการคูณหรืออะไรลูก คูณ คูณด้วยสิบด้วยร้อยนะคะ หรือถ้าเป็นเศษส่วนก็คูณด้วยเศษส่วน เพื่อให้เป็นจำนวนเต็ม ในที่นี้เป็นทศนิยม ทศนิยมที่มากที่สุดคือสองตำแหน่ง แล้วมันเท่ากันเห็นไหมคะ นี่ก็สอง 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 เพราะฉะนั้นถ้าสองตำแหน่งเราต้องคูณด้วยร้อยทั้งสมการ เพราะฉะนั้นสมการที่สองนะคะ จึงต้องคูณด้วยร้อยทั้งสมการ เมื่อคูณด้วยหนึ่งร้อยแล้วนะคะ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณด้วยหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นสอง เห็นไหมคะ ทุกอย่างก็จะกลายเป็นจำนวนเต็ม ตรงนี้ไม่งงเนาะ อ่ะ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสมการให้เกิดเป็นสมการใหม่คือสมการที่สามนะคะ สมการที่สาม เพราะฉะนั้นสมการที่สองทำไม เราไม่ได้ใช้แล้ว เอาออกไปแล้วนะคะ เพราะเปลี่ยนมาเป็นสมการที่สาม ต่อมา สมการที่หนึ่ง ทำไมสมการที่หนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอีกล่ะ ในเมื่อเป็นจำนวนเต็มแล้วนะคะ ในขั้นตอนเนี้ยมันเป็นการเลือกแล้วว่าเราจะใช้วิธีการใดในการแก้ระบบสมการนะคะ ระหว่างกำจัดตัวแปรกับ แทนค่านะคะ ในที่นี้เขาใช้กำจัดตัวแปร รู้ได้ไงว่าใช้กำจัดตัวแปร เพราะเขาพยายามทำสมการที่หนึ่งให้เท่ากับสมการที่สอง เห็นไหมคะ สมการที่หนึ่งให้เท่ากับสมการที่ไม่ใช่ที่สองลูก ที่สาม สมการที่หนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง แล้วก็สมการที่สาม x เป็นสอง y เป็นหก ทีเนี้ยในสมการต่อมาเนี่ยเขาเอาสมการที่หนึ่งเห็นไหมคะ เนี่ยสมการที่หนึ่งคูณด้วยสอง หมายความว่าเมื่อสมการคูณด้วยสอง สมการที่หนึ่งคูณด้วยสองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะต้องคูณสองหมด นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องคูณด้วยสองหมด สองคูณ x เป็น สอง x สองคูณ y เป็น สอง y อันนี้ก็คูณสองด้วย สองคูณหกสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นสมการที่สี่ นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้นี่สองสมการหลังที่เกิดการเปลี่ยนแปลงคือ สาม กับ สี่ สังเกตสมการที่ สาม กับ สี่ ทำไมลูก มีตัวแปรที่เท่ากันนะคะ มีสัมประสิทธิ์ของตัวแปรที่เท่ากันนั่นก็คือสัมประสิทธิ์ของตัวแปร x ถูกต้องไหมคะ x เท่ากัน เมื่อเท่ากันแล้วเราจะใช้วิธีการกำจัดตัวแปรเพื่อให้ตัวแปรหายไปหนึ่งตัว ในที่นี้คือเราต้องการกำจัด x แน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวเลขมันเท่ากัน ตัวเลขเท่ากันนะคะ เป็นบวกเหมือนกัน เราจะนำมาลบกัน จะนำสามลบสี่หรือสี่ลบสาม เราก็มาดูสิว่าอะไรมากกว่ากันนะคะ อย่างอันเนี้ย อ่ะ สามมากกว่าสี่ ถูกต้องไหมคะ เพราะอันนี้เป็นหก อันนี้เป็นสอง แล้วก็ ตรงนี้เป็นจำนวนเต็มเป็นร้อยเก้าสิบสอง ร้อยยี่สิบ ก็เอาสมการที่สามลบสมการที่สี่ ก็จะกลายเป็น สอง x ลบ สอง x ทำไมไป หมดไป หกลบสองเหลือสี่ ร้อยเก้าสิบสองลบยี่สิบ ร้อยยี่สิบ เหลือเจ็ดสิบสองนะคะ แล้วก็ย้ายข้างมาหาร เพราะฉะนั้น y เท่ากับ สิบแปด แทนค่าปกติเลยนะคะ แทนค่า y ในสมการที่หนึ่ง สมการที่หนึ่ง ก็จะเป็น x บวก สิบแปด เพราะ y เป็น สิบแปด ได้ค่าแล้วนะคะ ย้ายมาลบก็จะเป็น x เท่ากับ สี่สิบสอง ก็จะได้แล้ว x สี่สิบสอง x คืออะไร x คือสาร A เพราะฉะนั้นใช้สาร A สี่สิบสอง ลิตรนะคะ และ y คือสาร B ก็ใช้สาร y สิบแปด ลิตร เท่านั้นเองนะคะ เพราะเขาถามว่าใช้ A และ B อย่างละกี่ลิตร โอเค จบตัวอย่างแรกนะคะของวันนี้ อ่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ นักเรียนจะต้องทำเองนะคะ ข้อที่สามหน้าหนึ่งร้อยสิบนะคะ ข้อที่สามหน้าหนึ่งร้อยสิบจะเหมือนตัวอย่างที่ห้านะคะ อ่ะ ใกล้ๆเคียงกัน ลองดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลย อ่ะ ตัวอย่างที่สองของวันนี้นะคะ ตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างที่หกนะคะ จะเป็นเรื่องของอัตราเร็วเวลาสังเกตว่าในในตัวอย่างของวันนี้มันจะเป็นในเรื่องของอะไรลูก เป็นเรื่องของหน่วยที่ต่างกันนะคะ จะมีนู่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะใช้เป็นตารางนะคะ เราจะใช้เป็นตาราง อ่ะมาดูที่สถานีรถไฟกขบวนไฟ ขบวนรถไฟนะคะ ขบวนแรก ซึ่งออกจากสถานีด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกสองชั่วโมงต่อมารถไฟขบวนที่สองวิ่งออกจากสถานีกสถานีเดียวกันเห็นไหมคะ ออกจากสถานีเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ และเป็นรางที่ขนานกัน กับรถไฟขบวนแรก ซึ่งวิ่งด้วยอัตราเร็ว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ารถไฟทั้งสองขบวนวิ่งด้วยอัตราเร็วคงที่ อัตราเร็วคงที่นะลูก และไม่มีการจอดพักเลย ทั้งสองขบวนนี้จะพบกัน ที่สถานีก นะคะ ที่ออกจากสถานีกเป็นระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตรนะคะ กี่กิโลเมตร อ่ะมาดู ในที่นี้เขาบอกว่าระยะทางนะคะเขาให้มาระยะทางเท่ากับผลคูณของอัตราเร็วกับเวลาโดยให้ d เป็นระยะทางนะคะ r เป็นอัตราเร็วและ t เป็นเวลา หรือถ้าทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนมามันก็จะเป็นลูก s เท่ากับ vt ถูกไหมเออมันก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาใช้เป็นตัวย่ออย่างระยะทางก็เป็นอะไรลูก d distance ใช่ไหมคะ ระยะทางอย่างเงี้ย t ก็ time อย่างเงี้ยค่ะเออเขาก็ใช้เป็นตัวย่อ แต่จริงๆ ถ้าเราไม่ใช้อันนี้ได้ไหม ได้เป็น x เท่ากับ my อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า x ของเราคืออะไรนะคะ คือการกำหนดตัวแปรนั่นเอง แต่ในทางวิทยาศาสตร์เขาจะเป็นสูตรของเขาตายตัวเลย จะต้อง s เท่ากับ vt s เท่ากับ u ส่วน t อย่างเงี้ยค่ะนะคะ อ่ะทีนี้อ่ะมาดูในโจทย์เขาให้ภาพช่วยคิดด้วยจะได้นักเรียนจะได้มองภาพได้ง่าย อันนี้เป็นรถไฟขบวนแรกนะคะ ออกจากสถานีกวิ่งด้วยระยะทาง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้เป็นรถไฟขบวนที่สองนะคะ ออกจากสถานีกเหมือนกัน เห็นไหมคะ ไปในทำไมลูกขนานกัน ขนานกันเลยนะคะ เท่ากันหมดเลยนะคะ แต่วิ่งด้วยอัตราเร็ว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีเนี้ยเวลาเรานับอะเราจะนับจากคันคันหลัง เพราะว่ามันจะเป็นชั่วโมงเต็มนะคะ เริ่มที่ t ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเวลาแรกอะอันแรกอะเราจะต้องบวกสองไปด้วย เพราะมันผ่านมาแล้วเท่าไหร่ลูก ผ่านมาแล้วสองชั่วโมง ขบวนที่สองถึงจะเริ่มออกนะคะ เพราะฉะนั้นขบวนแรกเราจะต้องบวกสอง ส่วนขบวนที่สองเนี่ยที่ตามหลังมาเราไม่ต้องบวกลูก เพราะว่ามันเป็นเวลาเต็มของเขาที่เขาออกมาปุ๊บแล้วเรานับเลย แต่ว่าขบวนแรกอะเรายังไม่ได้นับใช่ไหมคะ เราไปนับพร้อมกับ ชั่วโมงที่สองเราต้องบวกสองเข้าไปด้วยเนาะ ถ้าใครงงตรงนี้ก็เดี๋ยวทักมาถามครูได้นะคะ อ่ะ ทั้งสองคนเนี้ยใช้ระยะทางเวลาเดียวกันถูกต้องไหมคะ เพราะเขาออกจากสถานีเดียวกัน ต้นทางเดียวกันและปลายทางก็ปลายทางที่เดียวกัน แล้วมันขนานกัน ขนานกันคือการเท่ากันตลอดเส้นทางเลย ไม่มีการแยกหรือไม่มีการโค้งใช่ไหมคะ เพราะการเท่ากันคือระยะห่างของสองเส้นทางจะเท่ากันเสมอนะคะ เขาก็เลยถามว่า นี่ถามว่าอะไรนะ ระยะทางนะคะ ที่สอง ที่สองขบวนเนี้ยจะมาเจอกันน่ะ จะไปเจอกันที่ระยะทางที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะมาดู ต่อมาเขาบอกว่าให้ระยะทางที่รถไฟสองขบวนพบกัน เมื่อรถไฟทั้งสองขบวนอยู่ห่างจากสถานีก็เป็น d กิโลเมตรนะคะ ก็คือระยะทางนั่นแหละ d กิโลเมตร และให้รถไฟขบวนที่สองเล่นด้วย สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา t ชั่วโมง อ่ะ ก็คือสรุปจากเมื่อคือจาก ข้างบน เขียนเป็นตารางได้ว่า อ่ะ รถไฟนะคะ ก็จะเหมือนเดิม ขบวนแรกกับขบวนที่สอง นะลูกนะ ระยะทาง D ให้เป็น D ทั้งคู่ เพราะเป็นระยะทางปลายทางเหมือนกันนะคะ ที่เขาวัดต้องการอยากรู้ใช้ระยะทางเท่าไหร่ที่เขาจะเจอกัน อัตราเร็วต่างกันนะคะ สามสิบ กับ สี่สิบห้า เวลาเห็นไหมคะ ข้างขบวนแรกเป็น t บวกสอง ขบวนที่สองเป็น t อ่ะต่อมารถไฟขบวนแรกวิ่งได้ระยะทาง เห็นไหม ระยะทาง d เท่ากับ สามสิบ t บวกสอง มาจากไหน นี่ไง มาจากตรงนี้นะคะ d เท่ากับ r t r คืออัตราเร็วนะคะ อัตราเร็ว สามสิบ กิโลเมตรนะคะ ต่อชั่วโมง แต่ว่า t เป็นอะไรลูก เป็น t บวกสองนะคะ เป็น t บวกสอง จากตารางเลย และรถไฟขบวนที่สองวิ่งได้ระยะทาง d เท่ากับ rt เหมือนกัน นี่คือ r นี่คือ t นะคะ ไม่มีบวก ดังนั้นนะคะ ดังนั้นสังเกตว่าพอมาอันนี้ปุ๊บ d หาย ทำไม d ถึงหาย ที่ d หายเพราะว่าทำไมลูก อ่ะ มันเท่ากัน มันเป็น d เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เท่ากัน ถ้าเท่ากันก็ทำไมลูก เราเอาออกได้เลยนะคะ เอาออกได้เลย ก็จะมาอยู่ในรูปแบบนี้ เพราะว่า สัญลักษณ์ของการเท่ากันนะคะ ก็จะเป็น สามสิบ t บวกสอง คูณกับ t บวกสอง เท่ากับ สี่สิบห้า t เราก็คูณเข้า สามสิบ คูณ t เป็น สามสิบ t สามสิบ คูณสอง เป็น หกสิบ เท่ากับ สี่สิบห้า t นะคะ ย้ายข้างมา เราจะย้ายข้างไปทางไหน ทางนี้ อ่ะ ทางนี้นะคะ ก็คือ สามสิบ ลบ สี่สิบห้า ก็จะเหลือ สิบห้า ไม่งงนะลูกเนาะ ไม่งงนะ เพราะว่าถึงเราจะย้ายอันเนี้ยมา สมมุติว่าถ้าเราย้ายฝั่งนี้มาใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สามสิบ ลบ สี่สิบห้า จะต้องติดลบ สิบห้า ใช่ไหม อ่ะ สมมติติดลบ สิบห้า ตรงนี้เป็น หกสิบ ย้ายมาก็เป็นเท่าไหร่ลูก ก็เป็นลบ หกสิบ ก็จะเป็นลบเหมือนกันอยู่ดี สุดท้ายก็ต้องย้ายลบ สิบห้า มาทำไม ย้ายลบ สิบห้า มาหารกับลบ หกสิบ ลบหารลบก็เป็นบวกอยู่ดีนะคะ อ่ะ เราก็ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ไปง่ายๆเลย สามสิบ อ่ะ ย้ายตัวน้อยมาหาตัวมาก สี่สิบห้า ลบ สามสิบ เหลือ สิบห้า สิบห้า ที เท่ากับ หกสิบ แต่เราจะย้าย ถ้าง่ายๆอ่ะ เขามักจะใช้อะไรลูก ใช้ตัวแปรอยู่ทางซ้ายมือเสมอ เราจึงย้ายกลับสลับที่กันนะคะ ถ้าสลับที่กันโดยไม่มีการดำเนินการกันด้วยการบวกหรือการลบอย่างเงี้ยลูก เราสามารถสลับได้เลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย สามสิบ ย้ายมาลบกับ สี่สิบห้า ได้เป็น สิบห้า สิบห้า ที ย้ายไปข้างซ้ายเหมือนเดิม ไม่มีการบวกลบกันก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ เพราะฉะนั้น t จะได้เท่ากับ สี่ ดังนั้นรถไฟขบวนที่สองนะคะ พบกับรถไฟขบวนแรกเมื่อเวลาผ่านไป สี่ ชั่วโมง ก็คือผ่านไปแล้ว สี่ ชั่วโมงเนี่ย เราทำไมกัน มันจะเจอกันนะคะ ที่ระยะทางเท่าไหร่ เราก็เอาไปแทนค่า เห็นไหมคะ สี่สิบห้า คูณสี่ สี่สิบห้า คูณกับ สี่ เป็นระยะทาง เพราะระยะทางเกิดจากอัตราเร็วคูณกับเวลา สี่สิบห้า คูณ สี่ ได้ หนึ่งร้อยแป แปดสิบ อ่ะบางคนบอกอ้าวทำไมต้องคูณสี่สิบห้าล่ะคูณสามสิบได้ไหมล่ะเออเพราะเป็นรถไฟสองขบวนก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเวลาตรงนี้เราจะต้องทำอะไรด้วยบวกสองด้วยเราหาเวลามาได้สรุปได้สี่ใช่ไหมคะเราก็เอาสี่บวกสอง สี่บวกสองเป็นหก หกคูณสามสิบ หก สามสิบแปดก็หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกัน ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันเพราะฉะนั้นยังไงระยะทางก็เท่ากันนะคะแค่เราได้เวลาแล้วเราก็เอาไปคูณกับอัตราเร็วก็จะได้เป็นระยะทางนะลูกนะเพราะว่าระยะทางที่เขาเจอมันเป็นระยะทางที่เดียวกันนะคะที่เขามาเจอกัน โอเค นะคะส่วนในข้อนี้นะคะมันก็จะมีโจทย์อยู่ข้อเดียวให้นักเรียนทำซึ่งก็คือข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ ข้อที่สี่คือ ตัวอย่างที่หก เพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านจะมีสองข้อนะคะคือข้อสามกับข้อสี่หน้าหนึ่งร้อยสิบกับหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะก็การบ้านก็จะตามตัวอย่างเลยอย่างละข้อนะคะแค่นี้เหมือนเดิมนะคะส่งห้าโมงถ้าใครมีสงสัยนะคะถามในชั่วโมงเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ก็คือ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะลูกนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ